5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที มาติดอาวุธทางความคิดพัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานกับคอร์สเรียนออนไลน์ใหม่จาก Mission Academy พบกับคอร์ส Enhancing Productivity in the Digital Era เติมแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองเพื่ออนาคตที่ productive ยิ่งกว่าที่เคย สอนโดยรวิศ หาญอุตสาหะ และคอร์ส Improving Leadership Skills for the Future พัฒนาทักษะการเป็นผู้นำให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ สอนโดย Dale Carnegie Thailand สมัครหรือรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line OA @mission to the moon สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ วันนี้จะมากับตอนที่ชื่อว่า 9 ความจริงอันย้อนแย้งนะครับ ที่อาจจะทำให้เราได้ทบทวนอีกทีว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ข้อที่ 1 คือ ยิ่งสร้างความประทับใจให้คนอื่น พยายามสร้างความประทับใจคนอื่นมากเท่าไหร่นะฮะคนอื่นยิ่งไม่ประทับใจ อันนี้คือบางทีเนี่ยเราพยายามจะสร้างภาพลักษณ์อันหนึ่งขึ้นมา เพื่อหวังว่าคนอื่นจะประทับใจเราพอพยายามมากเกินไป มันดูเฟก คนจะรู้สึกขยาดครับ หรืออาจจะเรียกว่าสยองก็ได้นะฮะในบางกรณี เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีไม่ต้องพยายามมากเป็นตัวของเราเอง แต่อยู่ในเวอร์ชันที่ดีก็พอละบางทีนะฮะ สองนะครับสิ่งที่คุณเกลียดในคนอื่น คือสิ่งที่คุณอยากจะหลีกเลี่ยงในตัวเองครับบางคนชอบล้อเลียนคนอื่น เช่น วิพากษ์วิจารณ์รูปร่างสีผิวเพศ น้ำหนักต่างๆนานาตำหนิคนอื่นว่าโง่เขลาหรือขำที่เขาไม่ฉลาดเท่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ความจริงข้อหนึ่งถ้าคุณสังเกตนะสิ่งที่คนเหล่านั้น รังเกียจแสดงท่าทางรังเกียจเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เขามีในตัวเองก็ได้นะซิกมันด์ฟรอยด์เคยกล่าวไว้ว่าการกระทำเช่นนี้เป็นกลไกปกป้องตัวเองชนิดหนึ่งนะครับเป็นการ project ซึ่งคือการลดความวิตกกังวลของตัวเองโดยการโยนความผิดอันนี้ไปให้คนอื่น ให้ตัวเองรู้สึกผิดหรือรู้สึกแย่ในสิ่งที่ตัวเองเคยเป็นหรือยังเป็นอยู่น้อยลงนะครับหรือจริงๆแล้วเป็นลึกๆแต่พยายามกดไว้ แสดงออกว่าเกลียดบางทีเป็นการหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้นในตัวเองด้วยซ้ำนะฮะ ข้อที่ 3 คนที่ไม่เชื่อใจคนอื่น ก็ยากที่จะได้รับความเชื่อใจกลับมา นี่ก็ต้องไปตรงมานะครับ เราไม่เชื่อใจใครอะนะครับมันยากที่ได้รับคือ trust มันเป็น two way street นะข้อที่4นะครับไม่ใช่ว่าคุณประสบความสำเร็จเพราะไม่ผิดพลาดแต่เป็นเพราะว่า คุณเรียนรู้จากความผิดพลาดต่างหากมันยากมากไม่มีใครครับที่ประสบความสำเร็จโดยไม่ทำผิดพลาดเลยเป็นไปไม่ได้เนาะคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาทำผิดเหมือนคนอื่นนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาเรียนรู้ และเขาไม่ปฏิเสธความผิดอันนั้น ความผิดพลาดอันนั้นว่าเป็นของไม่โยนความผิดให้คนอื่นละกันใช้คำนี้นะฮะคือคนเรามันเคยทำผิดเยอะเยอะแยะนะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราเรียนรู้จากเรื่องนั้นหรือเปล่าแล้วเราโยนความผิดอันนั้นให้คนอื่น ถ้าเกิดว่าเราไม่เรียนรู้จากเรื่องนั้น หรือว่าเราโยนความผิดให้กับคนอื่น มันก็จบฮะมันก็ทำอะไรมากมันก็ไม่ไปมากกว่านั้น ข้อต่อไปนะครับ บาดแผลในชีวิตคือโอกาสที่ทำให้คุณ ไปสู่โอกาสอื่นในชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะเรื่องนี้โอปราห์วินฟรีเนี่ยสอนมาดีมากเลยนะฮะโอ้โหชีวิตโอปราห์วินฟรีนี่คือแบบ สุดๆจะดราม่าแต่เธอพูดเสมอว่าแผลพวกนั้นเนี่ยมันเป็นพลังให้เธอเติบโตขึ้นมาเป็นวันนี้ อีกข้อหนึ่ง ยิ่งมีสิ่งนั้นน้อยเท่าไหร่คุณยิ่งต้องการมันมากขึ้น ยิ่งสิ่งนั้นมีน้อยเท่าไหร่เนี่ย เรายิ่งต้องการมากขึ้นคือ limited edition น่ะเป็นของที่ยิ่ง limited คนยิ่งต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าของบางอย่างเนี่ยมัน limited นะ คุณจะได้ต้องการมากขึ้นเช่น สุขภาพที่ดีคนรักที่ดีเพื่อนที่ดีอะไรเงี้ยนะฮะ อีกข้อนึงคือตัวเลือกยิ่งมากความพอใจยิ่งน้อย อันนี้มีการศึกษาเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับว่าเขาเรียกว่า paradox of choice บางทีในชีวิตเนี่ยยิ่งเรามีตัวเลือกเยอะเท่าไหร่เนี่ยนะฮะยิ่งทำให้เราปวดหัวยิ่งทำให้เราเหนื่อย ยิ่งทำให้เรา รู้สึกไม่สงบสุขมากเท่านั้น นะครับ ข้อต่อไปคือสิ่งเดียวที่แน่นอนในชีวิตคือความเปลี่ยนแปลงอันนี้ชัวร์ๆอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราอยู่กับโมเมนต์ของความเปลี่ยนแปลงได้อย่างสบายใจหรือเปล่าสุดท้ายนะครับปัญหาอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คุณมีความสุขก็ได้ นะฮะ ถ้าเราค้นหาว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ยบางทีเราจะตอบว่าก็คงเป็นเรื่องดีๆมั้งกิจกรรมผ่อนคลายมุกตลกอาหารอร่อยอะไรพวกนี้ แต่ถ้าคุณพิจารณาให้ดีนะครับสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นที่มาของความสุขได้เช่นกันนะครับเช่นงานยาก นะฮะเรื่องเศร้าความอ้วนเนี่ยพวกนี้คนนิยามมาว่าเป็นเรื่องที่ทุกข์ใช่ไหม แต่มันจริงมันเป็นหรือว่าคุณนิยามว่าเป็นปัญหารบกวนชีวิตใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถชนะมันได้อะ คุณเอามาเป็นโจทย์และแก้มันให้ได้เนี่ยโอ้โหตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือความสุขที่แบบพรั่งพรูมากนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้เวลาเจอปัญหานะเราจะเจอปัญหาเนี่ยให้มองว่าเฮ้ยดีละอะมันเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดการมันแล้วมันอาจจะเป็นซอสหรือเป็นแหล่งพลังงานของความสุขของเราก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที